สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้จะพามาเบิ่งมากแตง หมากใหญ่แล้ว เห็นบ่ท่านผู้ชม น่ะ เราอยู่สวนบ่
ยังบ่ได้อัดจะคือบ่มาแต่ง
อืม สบายดีสิไปไสน้อ
เจ้าสบายดี ตอนเช้า กำลังสิไปเก็บหมากแตงไปขายเจ้าเจ้า มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละหัวสวนก็ได้อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า นี่แหละ กำลังสิไปเก็บหมากแตงขาย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ พี่น้อง แม่ป้าน้าอาป้าลุงทั้งหลายเพื่อนเพื่อนมึงฟุง นี่แหละ มาได้เห็นก็ได้ป้าหรือป้าลุงก็ได้จังได้ก็ซื้อซอยได้เด้อ จังได้ ปะวงปะล้อมปะเจม จังได้ปะนะ มาเด้อป้าบริคำชัย ป้าอยู่เวียงจันทน์มามาลุง เวียงจันทน์มาเด้อ กำลังนี่นะ อุ้ย กำลังสิลงมือเก็บนี่นะ
งามแท้น้อ
มาแต่งอ่ะโดยโดยโดย
ใส่มักแตงอีหยังใส่นี่
มีแต่มากใหญ่ๆเจ้า
ดกอยู่บ่
มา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 นี่นะ
จะทาน
กำลังนี่
ดกลีมาแต่ง อัดคลิป
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ นี่นะ นี่ละมาแป้งก็ได้
ขายจะเกลือแล้ว
มักแตงนี่ขายจักเทื่อเลยนี่
มาแป้ง ขาย หากันสองสามรอบนี่แหละเจ้า นะมามามา
รอบหนึ่งเท่าไรนี่
แฟน กับบัวลายแล้วขายก็รอบหนึ่งก็เก็บเทือละหน่อย ห้าสิบพันกีบ มา รอบละห้าสิบพันกีบ นี่นะนี่นะ โอ้ยมามามา ป่าเห็นกับมาเด้อมาเด้อ นั่น นี่นะ มีแต่หน่วยงามๆ
เต็มน้ำมาเด้อ
เออ ได้เห็นก็มาซื้อซอยแน่ <laughs> ซื้ออยู่สวนก็ได้เด้อสวนก็อยู่ตั้งพี่เด้อ อยู่ที่ หน้าโคอีเกิ้งพี่แหละ นี่แหละ หน้าวังเดือนหาผู้ใดออกให้ไปหน้ากะมาซื้อซอยแน่แวะมาแน่ สนใจแหละ
จักหมากต่อพันนี่ ขายจังได
ขายกะ สี่มากกะห้าพันกีบจ้า ซื้อซอยเด้อเด้อ มามามาทางใด ปะบงนั่นแหละผู้อุดหนุนตลอด <laughs> ขอบใจเด้อ ป้าเจมนี่แหละเป็นกำลังจิตกำลังใจให้ช่วยส่งเสริมยังไง ทุกอย่างก็ได้ นี่แหละให้น้องสาวเหมือนกัน ทั้งน้องเคยก็ ให้ชีวิตชีวาดีขึ้นนี่แหละขอบคุณหลายๆคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเด้อป้าเจมนะ ขอให้สภาพจงเจริญเด้อ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ โอกาสหน้าสิลงใหม่เจ้าเจ้าสบายดีเด้อเด้อ